อ่า ขออนุญาตนะ วันนี้เราจะ test ตัววัดสัญญาณ Lin นะของอู่ของพี่เหรอพี่อู่ที่ไหนนะ
อยู่บางบ่อครับสมุทรปราการ
บางบ่อ เบอร์โทร
บางบ่อสมุทรปราการ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด หกแปดหกแปดสี่แปดแปดครับ
อ่าชื่อร้าน
หจกชกฤษฎาการไฟฟ้าครับ
โอเคนะครับ ถ้าเป็นเรื่องไดชาร์จมาที่นี่เลย
ครับ
เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ต่อสายนะ ของเครื่อง Lin นะ มีสาย สีแดงเอาไฟ ไอ จี เข้านะ สีดำต่อลงกาว นะครับ สีเขียว
สีเหลืองสีเหลืองสัญญาณ Lin ครับ
สีสีเหลืองสัญญาณ Lin นะต่อเข้าปลั๊กเขี้ยวเดียวนี่นะ
สีเขียว สีเขียวสัญญาณ
คัทเอาท์
พีดี
ส่วนสีเขียว
กันเอาพี ดี
เป็นใช้กับคัทเอาท์ พี ดี แต่ตัวนี้ของเราที่จานจ่ายนะของ Honda จานจ่ายของ Honda ตัวไหนชี้
ซี Civic เอฟ ดี ครับ
อ่าตัวนี้ Civic เอฟดีนะ
เอฟ ดีครับ
Civic เอฟ ดี มีขั้วจานจ่ายขั้วเดียว เราจะใช้เส้นสีเหลืองนะครับ ไปวัดสัญญาณ Lin อ่าสีแดงนะคือขั้วที่ไฟออกไปแบตเตอรี่นะครับ อ่าสีดำก็กาวตัวถังหนีบเข้าแบตเตอรี่ไว้ หลังจากนั้นเรากดเข้าสู่โหมด เอส ไอ ใช่ไหม S
ซี โอ เอ็ม ครับ ตัวนี้ครับ
อ่า เอาเอาของตัวนี้ก่อนก็ได้อ่า ซี โอ เอ็น แล้ว
ก็เข้าไปที่
เข้า test
ครับ
test แล้วไปไหนเอ่ย
จะให้รอเขา ประมวลแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับ
รอ
ให้เขาประมวลก่อน
อ่ารอแป๊บหนึ่งให้เขาประมวลผลก่อน
อันนี้ ครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว เราก็รอแค่สตาร์ทเครื่อง
ปั่นได
ไอ้ ตัวนี้เราก็จะตั้งไฟขึ้นแล้ว
อ่า
ว่าเขาจะชาร์จได้เท่าไหร่
อ่า เราจะตั้งไฟขึ้น เราตั้งไปที่ สิบสี่จุดแปด โวลต์เลยเหรอ
ครับ ปกติจะตั้งประมาณแค่สิบสี่โวลต์ครับ
อ่าสิบสี่ก็สิบสี่ตั้งสิบสี่โวลต์
แค่นี้ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็เอาไดชาร์จตัวนี้นะครับ มอเตอร์ปั่นถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ปั่นเสร็จร้อยว่าดูว่าตัวเลขสีเหลือง สีเหลืองนั่นนะฮะ
สีเขียวอ่า
มันขึ้นไปถึงสิบสี่ไหม
ครับ
ถ้ามันไม่ถึงก็แสดงว่าคัทเอาท์หรือไดชาร์จมีปัญหาก็ใช้ไม่ได้โอเคไหม
ครับ
ก็มีประมาณนั้น อันนี้เป็น test เรื่องไดชาร์จโดยตรงเลยนะครับ เครื่องนี้นะ แพงไหมพี่ใหญ่
แปดพันบาทครับ
เครื่องนี้ แปดพัน บาทนะครับนะเอาไว้ test ได้เลยนะ อันนี้ตัวต่อไปเอาเอาออกสิออกโหมดนี้สิ มันมีโหมดอะไรบ้างไล่ให้ดูหน่อย
อันนี้เป็น พี ดี ครับ
อ่า พี ดี
อันนี้จะขึ้นกราฟให้ด้วย
อันนี้ขึ้นกราฟให้ด้วยก็เลือก โวลต์ได้ตามนั้นเลยใช่ไหมตัวถัดไป
ตามครับเหมือนกัน
พีดี
นี่ก็
นี่เป็นของพวกคัตเอาท์ของเครื่องตัวไหนบ้าง
ตระกูลก็ฟอร์ดมาสด้าครับเนี่ย
พี ดี Ford Mazda นะครับอ่าต่อไป เอช ไอ จี เอชไอ จีนี่เป็นของตัวไหน
ตัวนี้ อันนี้ยังไม่ค่อย
อ่าไม่ค่อยได้ใช้อ่าโอเค
พวกส่วนใหญ่พวกรถยุโรป
ไม่ค่อยเห็น
พวกรถยุโรป อาร์ แอล โอ อันนี้ของตัวไหน อาร์ แอล โอ เนี่ย
เป็นพวกตัว
รถยุโรปเหมือนกันครับไม่
รถยุโรปเหมือนกันอ่าโอเค
ครับ
อันนี้ไม่
พี วี ซี
อันนี้จะเป็นของ Honda ครับตัวนี้
อ๋อ Honda ตัวตัว
ครับ
C เนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้ก็ของ Honda นะที่เรา test ไปเมื่อกี้
ครับ
อันนี้จะเป็นตัวธรรมดา
ฮอนด้าสี่ขา
อ๋อ
ปลั๊กสี่ใช่รุ่นก่อนตัวนี้ครับปลั๊กตัวนี้สี่
ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นปลั๊กสามขากับสี่ขาใช่ไหม
ครับ
ก็ต่อตามนั้นนะฮะเห็นไหมครับในหน้าจอเลยนะ แล้วก็ไป test กันเออดีนะเครื่องตัวนี้นะครับ จะบอกทันทีเลยว่าตัวนี้ดีหรือเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ
Honda
ผมอาจารย์วิสิตและ
ถ้าว่า
เพื่อนๆก็ต้องขอยุติไว้ประมาณนี้ก่อน
นะ ตัวไม่ได้
นะ
ถ้าเราเอาของตัวนี้
เป็นเครื่อง test นะไดชาร์จโดยเฉพาะเลยนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ
ถ้าซื้อ ถ้าเราซื้อจริงๆมัน